ในคลิปนี้เราจะศึกษาถึงข้อสังเกตและการพิสูจน์เกี่ยวกับลำดับเลขคณิต เรามาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตกันก่อน ข้อสังเกตข้อแรก ถ้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม จนถึง เอ เอ็น ไปเรื่อยๆ เป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเท่ากับ d แล้ว เมื่อนำเอาค่าคงที่ c คูณเข้ากับทุกพจน์ของลำดับเลขคณิต ลำดับชุดใหม่ที่ได้ก็ยังคงเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเท่ากับ c คูณ d แต่ถ้าเรานำเอาค่าคงที่ c บวกเข้ากับทุกพจน์ของลำดับเลขคณิต ลำดับชุดใหม่ที่ได้ก็ยังคงเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเท่ากับ d จะสังเกตว่า ผลต่างร่วมนั้นมีค่าเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ข้อสังเกตข้อที่สอง ถ้า เอ เอ็น และ บี เอ็น เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเป็น ดี หนึ่ง และ ดี สอง ตามลำดับแล้ว จะได้ว่า เอ เอ็น บวกกับ บี เอ็น จะเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเท่ากับ ดี หนึ่ง บวก ดี สอง และ เอ เอ็น ลบกับ บี เอ็น จะเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเท่ากับ ดี หนึ่ง ลบ ดี สอง ต่อมาเราจะมาดูการพิสูจน์เกี่ยวกับลำดับเลขคณิต ตัวอย่างที่หนึ่ง จงแสดงว่าถ้าลำดับเลขคณิตมี p เท่าของพจน์ที่ p เท่ากับ q เท่าของพจน์ที่ q โดยที่ p ไม่เท่ากับ q แล้ว พจน์ที่ p บวก q เท่ากับศูนย์ อ่ะ เรามาเขียนสิ่งที่ โจทย์ให้มาก่อน โจทย์กำหนดเงื่อนไขมาว่าลำดับเลขคณิตนั้นเนี่ย มี p เท่าของพจน์ที่ p อ่ะ p เท่าของพจน์ที่ p นั่นก็คือ p คูณกับพจน์ที่ p เท่ากับ q เท่าของพจน์ที่ q ก็คือ q คูณกับ พจน์ที่ q เมื่อ p ไม่เท่ากับ q p ไม่เท่ากับ q สิ่งที่เราต้องแสดงให้ได้ก็คือพจน์ที่ p บวก q เท่ากับศูนย์ พจน์ที่ p บวก q เท่ากับศูนย์ อ่ะ อันนี้คือเป้าหมายที่เราต้องการทำให้เกิด จาก เงื่อนไขที่เราได้มา ตรงนี้ p คูณกับพจน์ที่ p เท่ากับ q คูณกับพจน์ที่ q เมื่อจัดรูปใหม่ พจน์ที่ p ก็จะอยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง บวกด้วย p ลบ หนึ่ง d จากสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตเนาะ เราก็สามารถจัดพจน์ที่ p ได้อยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง บวก p ลบหนึ่ง d เช่นเดียวกัน พจน์ที่ q ก็คือ เอ หนึ่ง บวก q ลบหนึ่ง d จากนั้นครูกระจาย p เข้าไป ก็จะได้เป็น p คูณกับ เอ หนึ่ง บวก p กำลังสองลบ p คูณ d q กระจายเข้าไปก็จะได้เป็น q คูณกับ เอ หนึ่ง บวก q กำลังสองลบ q d จากนั้นครูทำการจัดรูปย้ายข้างตัวแปร ที่คล้ายกันเอาไว้ด้วยกัน ก็ย้าย q เอ หนึ่ง มา แล้วก็ย้ายพจน์ q กำลังสองลบ q d มาเท่ากับศูนย์ อย่าลืมว่าเป้าหมายที่เราต้องการทำให้เกิดนั้นคืออยู่ในรูปนี้ พจน์ที่ p บวก q เท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้เราก็ทำการจัดรูป ก้อนนี้เราสามารถดึงตัวร่วมได้ ก็คือดึง เอ หนึ่ง ออกมา ก็จะได้ว่าเป็น p ลบ q คูณกับ เอ หนึ่ง บวกกับก้อนนี้เราสามารถดึง d ออกมาได้ ก็จะได้ว่า p กำลังสองลบ p ลบ q กำลังสองบวก q d เท่ากับศูนย์จัดรูปต่อ p กำลังสองลบ q กำลังสองต่อมาลบวงเล็บ p ลบ q d เท่ากับศูนย์ครูจัดรูปในวงเล็บนี้ใหม่ได้เป็นแบบนี้ คือเอา p ยกกำลังสองกับลบ q ยกกำลังสองไว้ด้วยกัน ก็คือจับคู่ให้เกิดวงเล็บร่วมนั่นเอง ต่อมา จัดต่อ คราวนี้มาดูในแต่ละพจน์ของในวงเล็บนี้ จะเห็นได้ว่าตรงนี้อยู่ในรูปของผลต่างยกกำลังสอง ก้อนนี้อยู่ในรูปของผลต่างยกกำลังสอง เราสามารถเขียนใหม่ได้เป็น p บวก q คูณกับ p ลบ q ลบวงเล็บ p ลบ q d เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์จะเห็นได้ว่าเกิดวงเล็บร่วมแล้ว ก็คือมีตรงนี้ มีพจน์นี้ พจน์ p ลบ q เหมือนกัน เราก็ทำการดึงตัวร่วม ดึง p ลบ q ออกมา ข้างในวงเล็บก็จะได้เป็น p บวก q ลบหนึ่งจะเห็นได้ว่าก็เกิดวงเล็บร่วมอีกเหมือนกัน นั่นก็คือ p ลบ q ก็ดึง p ลบ q ออกมาได้อีก ข้างในวงเล็บก็จะได้เป็น a หนึ่ง บวก p บวก q ลบหนึ่ง d เท่ากับศูนย์อ่ะเราก็นำพจน์ p ลบ q ตรงนี้ ย้ายไปหาร เราก็จะได้เป็น a หนึ่ง บวก p บวก q ลบหนึ่ง d เท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่าจากลำดับจากพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนั้นอยู่ในรูปของจากพจน์ทั่วไปเนาะอยู่รูปของ an เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d อันนี้ก็คือพจน์ที่ n เพราะฉะนั้นจากบรรทัดนี้เราก็จะได้แล้วว่าพจน์ที่ p บวก q ก็คือ ap บวก q เท่ากับศูนย์เพราะว่าก้อนนี้ก็คือพจน์ที่ p บวก q นั่นเอง พจน์ที่ p บวก q ก็จะเท่ากับ a หนึ่ง บวก p บวก q ลบหนึ่ง d ข้อสังเกต ก็คือเลขหนึ่งบวกกับ ก้อนนี้ จะต้องเท่ากับ ก็คือจะต้องได้ p บวก q นั่นเอง เหมือนกับ หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่ง ก็จะต้องได้ n อ่ะ เราก็จะได้ว่าพจน์ที่ p บวก q เท่ากับ ศูนย์ ตามที่โจทย์ต้องการให้เราแสดง ตามโจทย์ที่เราต้องการแสดง อ่ะ ก็จะได้พจน์ที่ p บวก q เท่ากับ ศูนย์ ตามต้องการ ต่อมาเราไปดูตัวอย่างที่สอง การพิสูจน์ในตัวอย่างที่สอง โจทย์บอกว่า จงแสดงว่าถ้า A B C เป็นลำดับเลขคณิตแล้ว พจน์นี้ พจน์นี้ พจน์นี้เป็นลำดับเลขคณิตด้วย อ่ะ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือให้ A B C เป็นลำดับเลขคณิต เราต้องแสดงว่าลำดับก้อนหลังนี้เนี่ย เป็นลำดับเลขคณิตด้วย ตรงนี้เป็นลำดับเลขคณิตด้วย วิธีแสดง เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน ให้ A B C เป็นลำดับเลขคณิต อ่ะ เป็นลำดับเลขคณิต ถ้า A B C เป็นลำดับเลขคณิตเนี่ย จากบทนิยามของลำดับเลขคณิตเราก็จะได้ว่า จากนิยามลำดับเลขคณิต จากนิยามของลำดับเลขคณิตจะได้ จะได้ว่าพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันต้องมีค่าเท่ากัน นั่นคือ b ลบ a จะต้องเท่ากับ c ลบ b อ่ะ ทีนี้ เข้าสู่ขั้นตอนการแสดง การจะแสดงให้ได้ว่า b ลบ a เท่ากับ c ลบ b แล้วจัดให้อยู่ในรูปนี้เนี่ย จากรูปนี้ไปรูปนี้เนี่ย มันมองได้ยากเนาะ มันทำไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเราจะมองรูปนี้ก่อน เราจะมองรูปนี้ก่อน เราจะแสดงรูปนี้ให้ได้ว่ารูปนี้ แทน จากนั้นค่อยเขียนย้อนกลับ จากล่างขึ้นบน เพราะฉะนั้นเราต้องทดในกระดาษทดก่อนเวลาเราแสดง อ่ะ อันนี้คือทดนะ ส่วนที่เป็นกระดาษทด เดี๋ยวค่อยมาเขียนใหม่ ทีหลัง คือเราจะแสดงย้อนกลับจะง่ายกว่า เขาบอกว่า b บวก c ยกกำลังสองลบ a กำลังสอง แล้วก็ c บวก a ยกกำลังสองลบ b กำลังสอง แล้วก็ a บวก b ยกกำลังสองลบ c ยกกำลังสองเนี่ยเป็นลำดับเลขคณิต ให้แสดงว่ามันเป็นลำดับเลขคณิต เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ย พจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันจะต้องมีค่าเท่ากัน อาจจะต้องมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่าเมื่อนำเอาพจน์ c บวก a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองลบกับพจน์หน้าก็คือ b บวก c ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองเนี่ยจะต้องเท่ากับพจน์ a บวก b ยกกำลังสองลบ c ยกกำลังสองลบกับพจน์ c บวก a ยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองจากนั้นเราทำการจัดรูป จะเห็นได้ว่าอยู่ในรูปของผลต่างยกกำลังสองถูกไหม เราก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองจัดรูปก็จะได้เป็น c บวก a ลบ b คูณกับ c บวก a บวก b ลบวงเล็บ อันนี้ก็จัดให้รูปผลต่างกำลังสองเหมือนกัน b บวก c ลบ a คูณกับ b บวก c บวก a เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเราก็จัดให้อยู่ในรูปผลต่างยกกำลังสองเช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็น อีกฝั่งหนึ่งคือ a บวก b ลบ c คูณกับ a บวก b บวก c แล้วก็ลบ ก้อนนี้ก็จัดให้อยู่รูปผลต่างกำลังสองเช่นเดียวกัน c บวก a ลบ b คูณกับ c บวก a บวก b อ่ะ จากนั้นทำการจัดรูป นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะมีพจน์ที่คล้ายกันอยู่ ก็คือก้อนนี้กับก้อนนี้เป็นไงกัน เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถ ดึงตัวร่วมออกมาได้ มีพจน์ไหนที่คล้ายกันอีก มีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือพจน์นี้กับพจน์นี้คล้ายกัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถดึงตัวร่วมจัดกลุ่มได้อีก อ่ะ ก็จะได้เป็น C บวก A ลบ B เนาะ ดึงตัวร่วม ลบกับ B บวก C ลบ A คูณกับ A บวก B บวก C อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ก็ดึง A บวก B บวก C ออกมาเหมือนกัน ก็จะได้เป็น A บวก B ลบ C ลบกับ C บวก A ลบ B คูณกับ A บวก B บวก C ทีนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็หารกันหมดไปได้เนาะพจน์นี้กับพจน์นี้อยู่คนละฝั่งกันถูกไหม เพราะฉะนั้นหารกันก็หมดไป มันก็จะเหลือก้อนนี้กับก้อนนี้ เราก็ทำการลบเลขบวกลบกันตามปกติเลย ก็จะได้เป็นฝั่งนี้ก็จะได้เป็น C บวก A ลบ B ลบ B ลบ C บวก A กระจายลบเข้าไปเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น A บวก B ลบ C ลบ C ลบ A บวก B จากนั้นก็ทำการกำจัดเลย มันจะมีตัวที่หักล้างกันหมดไปเนาะ ก็มี A กับลบ A ตรงนี้ มีไหนอีก มี C กับลบ C เนาะ หมดยัง หมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น สอง เอ ลบ สอง บี ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น สอง บี ลบ สอง ซี อ่ะ มีสองก็คือดึงสองออกมาก็จะได้เป็น a ลบ b กับ b ลบ c แล้วก็หารสองหมดไป ก็จะเหลือ a ลบ b เท่ากับ b ลบ c ทีนี้เราปรับรูปใหม่ อ่ะผมมาเขียนตรงนี้ ปรับรูปก็คือให้อยู่ในฟอร์มของ b ลบ a อันนี้คือสิ่งที่ต้องแสดงเนาะ เพราะเราจะแสดงย้อนกลับถูกไหม งั้นเราต้องจัดให้อยู่รูปนี้ให้ได้คือ b ลบ a เท่ากับ c ลบ b เพราะฉะนั้นเราก็ครูก็ทำการปรับรูปดึงลบออกมา ก็จะได้เป็น b ลบ a ลบวงเล็บ b ลบ a เท่ากับ ลบวงเล็บ c ลบ b จากนั้นลบก็หารกันหมดไปเนาะ ก็จะได้ว่าเป็น ก็จะเหลือ b ลบ a เท่ากับ c ลบ b ตามที่เราต้องการแล้ว เห็นไหม อ่ะ เราก็ได้ตามที่เราต้องการ ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่เราทด เราทดในกระดาษทด เวลาเราเขียนพิสูจน์ เราก็เขียนไล่ย้อนกลับจากล่างขึ้นบน อ่ะ ทีนี้เราก็มาเขียนใหม่ จะได้ว่า อ่ะ เมื่อเขียนย้อนกลับเราก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นการพิสูจน์เนาะ ย้อนกลับจากหลังมาหน้า จะเห็นได้ว่าเมื่อพิสูจน์ย้อนกลับจากหลังมาหน้าเนี่ยจะง่ายกว่าเนาะ จะแสดงได้ง่ายกว่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สอง ใช้การพิสูจน์จากหลังมาหน้าเข้ามาช่วย ต่อมาตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าจงแสดงว่าข้อความต่อไปนี้จริงหรือเท็จ ถ้า a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองเป็นลำดับเลขคณิตแล้ว a ส่วน b บวก c b ส่วน c บวก a และ c ส่วน a บวก b จะเป็นลำดับเลขคณิตด้วย ข้อความต่อไปนี้จริงหรือเท็จ อ่ะ อันนี้ฝากให้เป็นคำถามท้ายคลิปแล้วกัน เมื่อได้คำตอบแล้วตอบว่าจริงหรือเท็จ ใต้คอมเมนต์ได้เลย อ่ะ อันนี้ฝากไว้เป็นคำถามท้ายคลิปเนาะ คำแนะนำก็คือพิสูจน์เหมือนกับตัวอย่างที่สองเลย ก็คือแสดงจาก หน้า อ่ะ จากหลังไปหน้า แสดงจากหลังไปหน้าในกระดาษทดแล้วค่อยเขียนย้อนกลับ จะง่ายกว่า อ่ะ ฝากไว้เป็นคำถามท้ายคลิป เมื่อได้คำตอบแล้วตอบลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าประโยคนี้จริงหรือเท็จ